เซียนรุ่นมือนี้ตัดหน่อยทั้งหมดเข้าพี่น้อง 8 คู่ 8 หางนะครับ
ว่ามีแต่06กัน
ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อทุกๆท่านนะครับ
จักแม่นบ่แม่นจื้อบ่ใครได้เป็นจังได๋บุเป็น
ฝันจื้อบ่ได้แต่ว่าตีเป็นเลขได้ตัวใดก็จะเซียน
106นี่
106ตัดเลนได้ตัวใดแน่ก็
จะเรียนกับของแค่มี06 16 01พันตัว
อ๋ออันนี้เลขความฝันมาเนาะ
มันเข้ากับตำเล่าอยู่บ่เซียน
เอาอยู่นี่มีสองตัว
01กับ06กับ16
ว่า06บ่มี
อ๋อ
จะไปเขียนตอนตุดจอ
นี่ความฝัน
ฝันของเซียนรุ่นพี่น้อง
มักตัวใดวะนี่เซียน
ใช่
จะมักความฝันเจ้าอยู่บ่
บ่ใครมาคนไหนละ
บ่ใครมา เอา
พันที่จำได้ครับใครครับข้า
ใครครับ
โอ้เซียนรุ่นฝัน
ครับข้าตัวใดก็เซียน
106ก็ยัง
งวดก่อนนี่787ออก77
อย่าลืมเด้อ106
เหยียบเป็นถือฮอด3ตัว
เอาเลยเนาะ
จ้า
เอาเลย
เอาแต่ตัวเจาะอันละ
นี่ละมันเจ๋ง
เซียนอย่าฟ้าเขียงเงยหน้าขึ้นมาหวัดดีพี่น้องก็เนี่ยหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เซียน
เซียน
รุ่น
พี่น้องเพิ่นมา
เพิ่นมารอแล้ว
เอา
เอาเริ่มเลยบัดนี้
ตามคือเก่ามันสิหลุดของงวดสามงวดก็ตาม
สิบ่เข้าให้ยักเทียอยู่บ่ที่มันคือลบหน้าลบหลังอยู่แท้
เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้อง
1 8 4เอาแต่ตัวเจาะเลยติดหนึ่งก็มี14
ขอทางเด้อพี่น้อง
6 19 8 4ติด8กับ8 7โอ้ลมแล้ว
ตามระเบียบ
58 04 01ว่าตอนนี้ละ
แปดหาง
แปดหางนั่นตัวเอาคันเอาแต่ตัวเจาะ
แปดคู่แปดหาง
เจาะสามตัวให้ตัวใดเนาะ
แล้วแต่เสียนเด้อ
104กับตัวเดียนมันนี่แหละ184เรียกฝันอยู่บ่เอาอยู่บ่เรียกฝัน
เขียนว่าเลขฝันได้จ้ะ
เอาโลดเรียกฝันเขียนไปเลย
เขียนว่าเลขฝัน
เรียกฝันทางมันเขาให้เนาะ
มือนี้เซียนรุ่นฝันเลยครับท่านผู้ชม
ฝันด้วยค่ะ106เม็ดเดียว
ว่า
ลองไปตัดเอาเด้อจ้าเลขฝัน
ตัดเอา
ขาดลายเส้น
ฟันได้แต่เด็กก็เซียน
106
106 106
106
จักสิแม่นบ่แม่นแล้วมันเป็น จื่อบ่ใครได้เป็นจังไดเป็นฝันจังได
ฝันบาทุนจำไว้เด้อเซียนเด้อ
จำบ่ได้เป็นจังได
อันนี้จื้อได้บ่เซียน จื้อได้มั้งจื้อบ่ได้นี่สิว่า106ก่อนเนาะเซียน
ครับใครครับข้านี่
106ติเซียน
เลขฝัน ที่เมื่อใดจังซั่น เอาเจาะ
วงกลมคือตัวมากของเซียน
เนี่ย ว่า
จับคู่ตัวเจาะ
อ่า
ห้าคู่
มาเขียนไว้นั่น
ห้าคู่ห้าหาง
เลขฝัน ลองดู
โอ้ปีนี้เส้นรุ่นฝันสองเทียแล้ว
ฝันก็จื้อบ่ได้ดอกเป็นจังไดบุ
เป็นครับไข่ครับข้าบ่ตัวนี้
ได้ครับข้า
106ติ
อืม
สูตรคำนวณบ่เข้าห้านมาเข้าเลขฝันเด้บาดนี้ เริ่มฝันให้แม่นบัดนี้
ตั้งไว้ เอาสามหางหนึ่งดอกสามตัว วงดอกเนาะ จากที่ดอก เรียกฟันเท่านั้นแหละ
เซียนรุ่นฝัน106
ฝันในตัวใดก็เซียน
106
106
สิจื้อได้จื้อบ่ได้นี่แหละ
เป็นตัวยังไงแดงครึ่งเลยบ่เซียน
มีคนบอกว่า
เป็นบัวเป็นคือย่างไปเห็นนี่แหละ
บ่
ยังไปเห็น
ย่างไปเห็นนี่แหละ
ยังไปเห็น
อืม
ไปเห็นอยู่จังได
เห็นเขาเขียนไว้อยู่ขี้ดินนี่นะ
โอ้
อยู่ขี้ดินทราย
โอ้ยังจำ
แม่นแล้วบานนี้
ชัดเจนบ่ครับ
เฮ้ยเห็นชัดอยู่นะแต่ว่ามันเป็นไข่จื้อความฝันบ่ได้เป็นครับไข่ครับข้ากันยังวะ
แต่ว่าเห็นตัวเลขชัดเจน
ฝันล้อฝันลองไปยังไงอีกเลยลืมเลย
ไปเขียนใส่ขี้ดินทรายบ่
เห็นเขาเขียนใส่ขี้ดินทรายไว้คือเขาย่างไปใส่นี่แหละ
อืม
เอายกเลยครับ
ลองสิเบิ่ง
อืม
โอ้สามตัวขีดได้แล้วท่านผู้ชม
มันก็มีอยู่ในสูตรอยู่มีมันมีอยู่ในสูตรอยู่01กับ16ก็บ่จับแต่06นั่นแหละ มันคือมันมีในสูตรคำนวณอยู่ว่าซั่นสองหางหนึ่งซั่น
จับคู่สามตัวตัวใดเนี่ยจ้า
ตัว
อหย่างมาอีก
จับตามตัวเด่นมันเนาะ
จ้า
จับตัวเด่นหนึ่งนี่ก็มัก14 16 19 18นี่ก็มี84 87 58 14นี่ก็มี04อันเดียวแล้วก็อีกหนึ่ง
สามตัวจ้า
สามตัวก็104 184แล้วก็เรียกฟันอีกตัวหนึ่ง106นั่นแหละ
แนวทางเซียนรุ่นจ้ะพี่น้อง
เลขฝัน106
106
ของก็เก่งอยู่ได้ล่ะศูนย์บ่จับแต่06กัน
เนี่ยจับแต่06จับเอาตาม
จงไม่มันบอกบ่
FC จับเอา FC จับเอาเลย
ฝันหมดก่อน787ออก77
ออก77
กับ 89 เหยียบสามตัว
อืม
งวดนี้ดูติ
ครับ
ตัดเล่นแล้วนำ
เซียนมันสิม่วนม่วนหัวบ่สิเป็น09ไปจังซั่นบ่
ไม่จักเด้อ
จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จักเด้อ
จับเอา
เพราะว่านั่นตามนั่นตามคำนวณเท่ากับ6กับ9มันก็คนละตัวอยู่นั่นแหละ
มันบ่เป็นตัวเดียวกัน
เรียนว่าบ่แม่นตัวเดียวกัน
มันบ่ตัวเดียวกันเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตัวเดียว
แล้วแต่พี่น้องสิมักเด้อ
นอกจากมันนี่ตีลังกา
ตัวเดียวกันก็ได้
คัน06ก็คันยิ่ง09ก็ซื้อเนาะ
ย่ามไปซื้อเลข06มันออก09เจ้ามือเพิ่นบ่ให้เกี่ยว
แต่บ่เอาเงินให้เฮาดิ
เออ
พลิกแพงเอาก็พลิกแพงเอาติ
อืม
เท่านั้น
เดี๋ยวแต่ FC
แม่น
หมุนเอา
เฮามีดวงมันเข้าโลดดอก
มีดวงซื้อไปจังได้กะถือตีเซียน
ถ้าคิดซื่อๆก็ถือเนาะโอ้ก็ว่าแล้วยังว่า
กูว่าแล้วเนี่ยมันถือที่
มันสิเข้าหามัน
สิเข้า
อันนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เซียน
ครับมั่นใจอยู่หั่นแหละ80 90คือเก่าหั่นแหละ
80 90
แต่ว่ามักหนึ่งนั่นแหละมื้อนี้
มักเลขติดหนึ่งแมันบ่
แม่น
ติดหนึ่งมีหยังแน่เซียน
มันก็มี14 16 19กับ01หั่นตัวสี่หาง
น้อย
141
16 01
ๆมื้อนี้หน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
คัดมาแล้ว
คัดคัดเต็มที่
มื้อนี้มีจะครูจากหางเส้น
แปด
แปดมีตัวใดนะครับ
มี14 16 19 84 87 58 04 01
ครับ
โอ้แข็งแข็ง
มั่นใจหลายปานใดมื้อนี้
ครับ80 90%นี่ละ
สามตัวมีตัวใดแน่เซียน
สามตัวก็เลขคำนวณก็มี104กับ184เลขฝันก็106
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ผมเที่ยวลาววันที่30
ลองเบิ่งเขาจะหางบ่จะหางจะคูบ่
เอาลองเบิ่งมื้อนี้
มันสิออกสลับลักอีกซะ
อืมมื้อนี้สิกู้ศาสตร์ได้บ่ติ
นี่นั่นลองเบิ่ง
มีเลขฝันมานำมื้อนี้เนาะ
แม่นมีเลขฝันมา
ตัวใดก็เซียนเลขฝัน
ฝันก็106นะ
เส้นมัก
แต่มักเลขฝันก็ตัดเอามี01 16 06นั่นแหละสามหาง
อันนี้เลขฝัน
เลขฝัน
แต่เลขคำนวณก็มีหนึ่งคือกัน
เลขคำนวณก็มีหนึ่งขึ้นมี16กับ01นั่นแหละเลขคำนวณ
กับ14
แม่น
เลขติดหนึ่ง
อีกหนึ่ง19นำตัวหนึ่ง
ครับ 19 16เป็นไปได้ผู้มักหมุนเนาะ
คันผู้คนว่าหมุนก็สิกลับหัวล่ะคือว่าน่ะ
เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
ข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนรุ่นมื้อนี้นำพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ฝันตรงใจก็ลองซื้อเบิ่ง
คืองวดก่อนนี่ก็ว่าแม่นๆอยู่ล่ะเนาะความฝัน
เอาฝันก็ว่ามันแม่นอยู่แต่ว่างวดนี้มันเป็นจังไดเป็นล่างๆจังไดบุ
แต่ว่าตัวเลขเขียนชัดบ่เซียน
เห็นเขาเขียนใส่ขี้ดินทรายมันก็คือเด็กน้อยเขียนใส่ไว้
โอ้ย
รอบก่อนก็มาเขียนให้รอบนี้ก็มาเขียนให้
มาเขียนให้
เขียนใส่ขี้ดินทรายคือเด็กน้อยเขาไปเรียนขี้ดินทรายเขาเขียนไว้นี่นะ
อืม
ย่างไปหยังบุไปจื้อบ่ได้ฝันไปจังไดบุลืมๆหลงๆไป
แต่เห็นแต่ตัวเลขเขาเขียนไว้
เห็นแต่ตัวเลขแล้วก็ย่างผ่านไปหั่นนะแบบว่าบ่ใส่ใจปานใดเนาะ
ตัวใดก็เขาเขียนใส่ขีดินทรายไว้เซียน
106นี่แหละ
เอาจัดไปพี่น้อง
เฮาก็บ่ได้สนใจปานใดก็คือเฮาไปหยังคือย่างกายไปเรื่องสินะแต่ว่าเห็นอยู่ตัวเลขนะ
เราเห็นตัวเลขชัดอยู่
เออเห็นตัวเลขชัดอยู่ยืนเบิ่งพุ่นละ
เออ
ตัวเลขก็
เซียนรุ่นด่วนๆนี่ฝันเด้อครับท่านผู้ชม
106 นะ
เอาตามนั้นนะครับเนาะ
โอ้ฝันเด็ดที่ได้เขียนใส่ขีดินทรายไว้เนาะ
ชอบกระจัดคัดกระพาน
ความฝันจ้ะ
เอาขอบคุณเซียนรุ่นหลาย ๆ เด้อนะครับ
เฮาไปใส่พุ่นละคือไปโคกไปป่านี่แหละจังซี่แหละไปเห็นเขาเขียนไว้สีดินทรายก็ย่างไปยืนเบิ่งแล้วก็ย่างกายไปจังซี่นะ
เป็น
เดี๋ยวมันบ่ใส่ใจปานใดเนาะ
เป็นเล็กน้อยติ
ว่าจักมันคือเด็กน้อยเขียนไว้นี่จักผู้ใดแล้วเขียนไว้
ขอบคุณ
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
ขอบคุณ
คือเด็กน้อยเขียนไว้นี่ล่ะติ
แนวทางเซียนรุ่นข้ามโขงวันนี้นะครับ
เซียนรุ่นพี่น้องก็ทำไปที่
โอ้มื้อนี้คักเด้อพี่น้องมีเลขความฝัน